จากใจคนไทย
กดไลค์ค่ะ
หนึ่งสองสาม ครับ โอเคครับ
ก็หมายเบอร์ร่องเบอร์เบอร์นี่นายกต้นกับนายกฤษ
ใกล้ๆกับโรงเรียนมาบริกมีซอย ที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาในพื้นที่ของตำบลดอนยาง นะครับ ก็จะมีทีมงานจากในส่วนของเทศบาลมาบอำมฤตนะครับ ตัวแทนของท่านนายกเจมส์ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทีมงานได้มาพูดคุยกัน นะครับก็อย่างน้อยเนี่ยครับ การที่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรกลุ่มพลังสตรีของเราเป็นตัวแทนในการพูดคุยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับนอกเหนือไปจากที่ได้มาพูดคุยได้มาเจอเจอ นะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนา ถนนทางเข้า นะครับ แม้ว่าวันนี้จะอยู่ในแผนหรือไม่อยู่ในแผนไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียวว่า ไม่เกินอาทิตย์หน้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องจักรมา ทำหลุมให้ท่านก่อนนะมาเกรดบดอัดตั้งให้ใกล้ก่อนนะ นะครับ แล้วก็ฝากทางวันนี้นายกกิจมา ให้นายกกิจทำหนังสือหาผมนิดนึงหรือว่าตัวแทนของเจมมาใช่ไหมเออให้ให้ตรงนั้นที่เป็นหลุมนึงในเขตเทศบาลใช่ไหมเออ ให้ให้ทางตัวแทนเทศบาลทำหนังสือหานายกโต้งนะว่าขอเครื่องจักรมาปรับปรุงถนนเส้นนี้ก่อนนะครับ อย่างน้อยเราหินคลุกอะไรเกรดบดอัดให้มันใช้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรื่องการก่อสร้างเป็นเอสฟัลติกหรือการก่อสร้างเป็นคอนกรีตในอนาคต นะครับ ก็ค่อยว่าในเรื่องงบประมาณนะครับถนอมไปเหมือนเป็นศูนย์หมู่บ้าน บนถนนมีคนยืนเหมือนที่พวกเราเห็นวันนี้ครับ
ขอขอบคุณท่านนพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกอิฐสุขแก้ว แล้วก็ องค์การบริหารของตำบลดอนยาง ท่านรองสมคิด ท่านรองประโยม และขอขอบคุณท่านกำนันสราวุธทองเหลือ และผู้ใหญ่บ้าน
ขออนุญาตครับ หนึ่ง
กลุ่มอนุรักษ์น้ำตกเขาสีเสียด สวนป่าสิริกิติ์มีมาตั้งนานแล้วครับกางเต็นท์ทางฝั่งนู้นได้อะน่าจะเป็นสิบชั้นนะฮะ แต่ตรงนั้นก็เป็นแอ่งช่วงทางโค้ง ทางโค้งนั้นจะเป็นแอ่งใหญ่กว้างก็ประมาณ สามสี่วา แล้วก็มีข้างล่างที่เล่น สามสี่แล้วก็ที่กระโดดตรงหน้าผา ชุดแรกแล้วก็ตรงหน้าถ้ำหน้าอุโมงค์ หน้าสะพานรถไฟอะครับ อากาศดีฮะอากาศมามาอยู่นี่ร่มรื่นหมดนะฮะส่วนใหญ่เข้ามาเล่นน้ำแล้วก็กลับบ้าน ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ